และเจ้าสาวเลยขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในงานแต่งนะคะ ของเพื่อนเกดเราเองนี้เจ้าสาวเจ้าบ่าวกำลังเดินเข้ามา
ทางด้านนู้นเลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงนะ เห็นไหมเอ่ย
From the moment I met you, I just knew you'd be mine.
ปะเนี่ย
You touched my hand and I knew that this was
เห็นหรือเปล่า ถ่าย
ขอเสียงปรบมือด้วย นี่ น่ารักมากๆ
เจ้าสาวนะคะ คุณพัทิตาสุขมงคลนะคะ ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ แล้วก็เป็นบุตรสาวคนโตของคุณพ่อสมบูรณ์และคุณแม่ยุพาพีวิเศษค่ะ
ส่วนเจ้าบ่าวนะครับคุณกฤษนะครับหรือว่าคมกฤษสุขมงคลนะครับเป็นบุตรชายของคุณแม่พนอและหลานชายคนโตของคุณนายปรางนะครับ ปัจจุบันนะครับเปิด Organizer นะครับรับจัดงานอีเวนต์นะครับชื่อบริษัท 918 Organizer จำกัดนะครับซึ่งล่าสุดนี่ก็มีงานบิ๊กบึ้มเลยนะครับงานใหญ่ของครีมอาบน้ำ12 Plus นะครับที่มีพรีเซนเตอร์เป็นคุณอ้ำพัชราภาและก็พระเอกหนุ่มหล่อจากเกาหลีนะครับลีมินโฮนะครับของบริษัทโอสถสภาด้วยนะครับ
เราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมงานวันนี้ดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะดู
บอกมือหน่อยบอกมือหน่อย
ถูกต้อง
อลังการขนาดนี้ ทุกอย่างครบมากๆเลยนะคะ
โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูงานบนเวทีต่อนะคะ
เป็นหนุ่ม ไฟแรงหนุ่ม organize นะครับ